ครับวันนี้พวกเราจะมาดูวิธีมาดูดอกไม้สวยๆเนาะ นี่เป็นดอกสามปีนะครับดอกสามปีเนาะ ไปเอามาแล้วก็มาหว่านเขาก็ขึ้นเองตามธรรมชาติของเขาเนาะ ก็มารดน้ำเนาะครับนี่ก็คือดอกสามปีนะครับสวยมากๆอันนี้เป็นดอกคุณนายตื่นสายนะครับ ดอกคุณนายตื่นสายเนาะ ปูใส่กระถางก็จะมีดอกสีแดงนะครับสีชมพูสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีส้มเนาะ สาเหตุที่เขาเรียกว่าคุณนายตื่นสายก็คือ สิบโมงจังตื่นสิบโมงจังบานนะครับก็คือ ตอนเช้าเช้าหกโมงเนี่ยเพื่อนเขาจะพากันบานนะครับแต่ว่ายังไม่บานนะครับนางก็คือ สาเหตุที่เรียกว่านางตื่นสายก็คือตื่นสายจริงๆนะครับบางดอกนะครับ ตะเวนบ่ขึ้นเนาะ แบบพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะก็ไม่บานนะครับแบบฝนตกแบบนี้น่ะเขาก็จะไม่ค่อยบานปานไหลเนาะครับ หมูไม่หมูไม่หมูไม่แบบรู้ปะ พาชมดอกนายตื่นสายนะครับ พาชมดอกไม้ด้วยเนาะ ดอกไม้ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับก็คือเขาออกไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวพาชมพริกด้วยนะครับพริกก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ พริกยังไม่แดงเลยนะครับเผ็ดมากๆเลยนะครับ ใครอยากลองมาชิมก็ชิมได้นะครับ <laughs> อันนี้เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับดอกอะไรก็ไม่รู้ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ สวยเนาะสวยมากๆผีเสื้อ ผีเสื้อโอ้ยคนรักที่ถ่ายรูปผีเสื้อได้ผีเสื้อ โอ้พระเจ้าผีเสื้อ เป็นบุญของเราที่เราไม่เดินผีเสื้อวิคุณผู้ชมผีเสื้อตัวนี้เชื่องมากเลยอะ เห็นไหมคุณผู้ชม ว้าว ผีเสื้อ เห็นไหมครับผีเสื้อเนาะ แบบถ่ายใกล้มากๆเลยอะจะพาไปดู นึงเนาะ ผีเสื้อแบบใกล้มากๆเลยนะคะ เราไม่ได้ซูมนะคะเมื่อกี้เนี่ย ก็คือแบบผมเอากล้องสั่นนั้นอะ แบบเราไม่ได้ซูมแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ผีเสื้อ มาชมดอกไม้ว่าเจอผีเสื้อเนาะ เขาจะเอาจมูกแหย่ลงไปเขาก็จะกินน้ำหวานนะครับ โฟกัสที่หนึ่งสิลูก บายบายบาย บายบายคุณผีเสื้อกินเลยนะครับ นี่เนาะ คลิปอันนี้นะผมว่าผมจะทำคลิปแต่ผมไม่ทำดีกว่านะครับเพราะว่า อันนี้ก็คือว่านนะคะผมปลูกเองกับมือเนาะ ว่าน ว่านไฟเอาไว้ให้เป็ดกินไปได้ก็คือขี้บินนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกดาวเรืองยังไม่ออกดอกนะครับ ที่อาบน้ำของผมก็จะอาบตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะพาแบบ